หงส์ไม่เข็ดหอกลีกฝอยทองหรอกนะร่วมล่าโยเคเรสในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อลาลิเวอร์พูลจะไปไหนดีบอลเปิดราคาทีมใหม่ฮาร์วีย์ เอลเลียต อะไรยังไงบรามาโนยันนาโปลีติดต่อหงส์โดยตรงเพื่อจะเจรจากับนูเยส เอาแล้วเมื่อเปิดเผยค่าเหนื่อยของแอนดี้แคโรอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลหากว่ามาไทยต้องจ่ายเดือนละสองล้านเลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาแล้วยังไงเมื่องานนี้ด้านของทางฝั่งนะฮะสโมสรลิเวอร์พูลมีบทเรียนจากทางด้านของดาร์วิน นูเญซแต่ว่าไม่หลาบจำเมื่อล่าสุดตกเป็นข่าวแสดงความสนใจในตัวของกองหน้าวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนแข่งกับอีกหลายค่ายในเวลานี้โดยทางด้านของทางฝั่ง รายงานก่อนหน้านี้นะผมจากคาวเรโอดามันยาบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังมองหาหอกเป้าคนใหม่เพื่อจะมาแทนที่ดาร์วิน นูเญซซึ่งก็เตรียมจะถูกขายไปที่นาโปลีตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งหนึ่งใน shortlist ก็คือดาวยิงไวส์เปรานี้เจ้าของผลงาน เก้าสิบเจ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยสอง เกมพาทีมเป็นแชมป์ซูเปอร์ลีกาทั้งสองปีโดยในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมายังคงพ่วงแชมป์โปรตุเกสคัพอีกรายการในครั้งนี้โดยอย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญก็คือคู่แข่งเพียบไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนยูหรือว่าเชลซีแย่งซื้อเสนอราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ตัวเลขค่าเสียหายอยู่ในระดับที่หงแดงลิเวอร์พูลจ่ายได้แบบสบายๆแต่ว่าแฟนบอลกังวลใจเรื่องของกองหน้าจากพรีเมียร่าโปรตุเกสอาจจะไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เหมือนลีกเดิมนะฮะกรณีศึกษาของดาร์วิน นูเญซทั้งใน อดีตโยเคเรสเคยล้มเหลวมาแล้วฐานะที่เป็นผู้เล่นไบรตันจนต้องลดเพดานบินสูงสู่โคเวนทรีและก็ไปอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนในท้ายที่สุดในครั้งนี้ ฮาร์วีย์ เอลเลียตอาจที่จะอำลาลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มเด่นในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ขณะที่เบ็ดสามหกห้าเปิดราคาให้กับไบรตันเต็งคว้าตัวเหนือทางด้านของฝั่งฟูแล่ม ดอร์ทมุนด์ นิวคาสเซิ่ลและก็วิลล่าช่วงตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า โดยกันนี้ฮาร์วีย์ เอลเลียตกองกลางดาวรุ่งของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะก็ระเบิดฟอร์มทำคนเดียวสองประตูช่วยให้ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุที่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเฉือนเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีหวุดหวิดใจไป สองต่อหนึ่ง ในศึกยูโร สองพันยี่สิบห้า ยู ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยเอเลียสในวัย ยี่สิบสอง ปีตกเป็นข่าวว่าอาจจะต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินดึงฟลอเรียนเวียตนะฮะกองกลางชาติทีมชาติเยอรมนีมาเสริมทีมในครั้งนี้ โดยขณะที่ทางด้านของฝั่งไบรตันก็พร้อมจะจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทให้กับลิเวอร์พูลเพื่อจะดึงเอเลียสไปร่วมทีมส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นิวคาสเซิ่ลและก็อาร์เซนอลวิลล่าก็มีข่าวสนใจในครั้งนี้อยู่เหมือนกันด้านเบ็ดสามหกห้าเองก็บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษเปิดราคาให้ไบรตันเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเอเลียสโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ประมาณ ห้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายห้าไม่รวมทุนในครั้งนี้ โดยอัตราต่อรองของทีมอของเอเดชในฤดูกาลหน้านะฮะงานนี้ไบรตันก็จะมี ห้าต่อสี่ แทง สี่จ่ายห้า ไม่รวมทุนลิเวอร์พูลอยู่ต่อลิเวอร์พูลต่อไป สามต่อหนึ่ง แทงจ่ายสามไม่รวมทุนฟูแล่ม เก้าต่อสอง แทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุนเลเวอร์คูเซ่น สิบต่อหนึ่ง แทงจ่ายสิบไม่รวมทุนไปวูฟแฮมตันวันเดอร์สิบต่อหนึ่ง แทงจ่ายสิบไม่รวมทุนแล้วก็อยู่กับสเปอร์ สิบหกต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนในครั้งนี้ อะไรยังไงดาร์วิน นูเญซกองหน้าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในเส้นทางการย้ายออกจากคณะของทีมแอนฟิลด์ซัมเมอร์นี้โดยมีนาโปลีที่ติดต่อการเจรจาโดยตรงกับทีมดังแห่งทีมแอนฟิลด์ในครั้งนี้อยู่นะโดยฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่านาโปลีนั้นอยากได้ตัวนูเยสไปร่วมทีมจริงโดยพวกเขาติดต่อกับสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการจะย้ายทีมในครั้งนี้โดยตอนนี้นาโปลีอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อจะหาข้อตกลงในเงื่อนไขการย้ายทีมของนูเยสในครั้งนี้อยู่เข้าใจดีว่านาโปลีและก็ลิเวอร์พูลอาจจะมีการติดต่อกันโดยตรงในวันนี้เพื่อจะหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงของดาร์วิน นูเยสโรมาโนได้อัปเดตข่าวล่าสุดในครั้งนี้โดยการเจรจายังคงอยู่ใน ระยะเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าทางด้านนาโปลีเองก็ได้รับไฟเขียวให้คุยกับนูเยสแล้วตามที่เปิดเผยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและตอนนี้ข้อตกลงก็ขึ้นอยู่กับคำขอทางการเงินในครั้งนี้ด้วยนะฮะซึ่งนาโปลีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับตัวเลือกในแนวรุกหลายรายรวมไปถึงนูเยสและก็รัสซุสฮอยลุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าดูเหมือนว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขารายงานข่าวระบุเลยนะว่านาโปลีเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอประมาณ สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์แต่ก็ทราบกันดีนะว่าราคาที่ลิเวอร์พูลขอไว้สูงกว่านั้นมากอยู่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรคือประมาณ สี่สิบสองจุดหก ล้านปอนด์ในขณะนี้ อะไรยังไงกลายเป็นกระแสฮือฮาในวงการฟุตบอลไทยลีกเมื่อมีการรายงานข่าวว่าแอนดี้แคโรอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษของสโมสรลิเวอร์พูลในวัย สามสิบหก ปีได้แสดงความสนใจจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นไทยลีกในครั้งนี้สำหรับทางด้านของฝั่งแอนดี้แคโรนะครับผมเพิ่งจะหมดสัญญากับทางด้านของ ทางสโมสรบ็อกซ์โดในลีกเดอร์นะฮะของฝรั่งเศสและกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ซึ่งเขาเองนั้นก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการมองหาทีมใหม่อยู่ในเวลานี้ล่าสุดโปรไฟล์ของแอนดี้แคโรถูกเสนอไปให้กับทางทีมหลายลีกรวมไปถึงสโมสรไทยลีกด้วยโดยมีประกาศรายงานข่าวนะว่าแคโรนั้นต้องการค่าเหนื่อยหลักสองล้านบาทต่อเดือนหากว่าสโมสรพร้อมก็มีเงินจ่ายทางนักเตะเองก็พร้อมจะย้ายมาค้าแข้งในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีด้วยนะแต่ได้ก็ตามต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีเมื่อแอนดี้แคโรเคยเกือบที่จะย้ายไปเล่นในไทยลีกหลังจากได้เจรจากับทางสโมสรราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์แต่ว่าสุดท้ายแล้วตกลงรายละเอียดกันไม่ได้ทำให้ไม่ได้ย้ายมาเล่นที่เมืองไทยในครั้งนั้นนั่นเองนะ อย่างเป็นทางการเมื่อมิลอส เคอร์เคสเปิดตัวลิเวอร์พูลลั่นพร้อมทุ่มสุดตัวพาหงแดงล่าแชมป์อีกครั้งโดยกันนี้สโมสรลิเวอร์พูลประกาศในการคว้าตัวมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีจากคณะของฝั่งบอร์นมัธมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการโดยนักเตะวัยสิบแปดรายนี้ก็ได้ผ่านการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาระยะยาวกับทีมเป็นที่เรียบร้อยณศูนย์ฝึก เอ็กซ่า Training Center โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเคอร์เคสถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่รายล่าสุดของลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้ต่อเนื่องจากการเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวิร์ตนะฮะเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนเคอร์เคสก็เผยความรู้สึกหลังเปิดตัวผ่านเว็บไซต์สโมสรบอกว่าผมมีความสุขและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ย้ายมาอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากจริงๆนะหลังจากนี้ผมเองก็จะกลับบ้านไปพักสักเล็กน้อยก่อนที่จะกลับมาสวมชุดซ้อมและก็เริ่มต้นกับความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วโดยทางด้านของฝั่งเคอร์เคสทำผลงานน่าประทับใจกับบอร์นมัธตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาโดยลงสนามไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบสี่นัดยิงได้สองประตูกับอีกทำไปอีกแปดแอสซิสต์ซึ่งในระดับทีมชาติเคอร์เคสติดทีมชาติฮังการีชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่ลงสนามไปแล้วมากถึง ยี่สิบสาม นัดและก็ยังมีชื่อลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยในปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้กันอีกด้วยซึ่งนอกจากนี้เคอร์เคสยังฝากข้อความถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มอบความรักให้กับพนักของผมอย่างล้นหลามในครั้งนี้แม้กระทั่งก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการก็ตามทีโดยพวกคุณคือแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้และผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาได้รวมไปถึงหวังว่าจะได้ยิงประตูที่แอนฟิลด์ด้วยผมรอไม่ไหวแล้วที่ได้ยินเสียงเชียร์ของพวกคุณในครั้งนี้เต็มเต็มหูนะทางนี้หมายเลขเสื้อของเคอร์เคสกับลิเวอร์พูลจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับหน้าของการย้ายทีมครั้งนี้คาดกันว่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณราว สี่สิบ ล้านปอนด์คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทและก็เซ็นสัญญายาว ห้า ปีในครั้งนี้นั่นเอง เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลล่าสุดออกมายืนยันแล้วว่านาธาเนียล ฟิลิปนะฮะกองหลังในวัย ยี่สิบแปด ปีได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพโดยก่อนหน้านี้นาธาเนียล ฟิลิปก็ย้ายมาอยู่กับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก และก็ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า นัดโดยเขาคนนี้ก็ได้รับโอกาสในการประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นเขาก็ถูกปล่อยให้กับหลายทีมยืมตัวไปใช้งานว่าจะเป็นทั้งบอร์นมัธ เชลติก คาร์ดิฟซิตี้ และก็ดาร์บี้เคาน์ตี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ